โอเคครับ กลับมานะครับ เมื่อสักครู่บอกว่าการปันส่วนต้นทุนคือในโจทย์ข้อนี้คือเขาให้มาจะมีโสหุ้ยสำหรับแผนกตัด 2,100,000 แผนกประกอบ 1 ล้านนะครับรวมเป็นโสหุ้ยที่เกิดขึ้นในระหว่างปีในระหว่างงวดเนี่ยคือ 3,100,000 บาทนะครับ ทีนี้ในการผลิตเนี่ยเรามีสินค้าอยู่2แบบก็คือขนาดเล็กกับขนาดกลางนะครับต้นทุนขั้นต้นที่เราใช้ที่เราปรากฏขึ้นมาก็คือ ในขนาดเล็กปรากฏต้น prime cost อยู่ 250,000 ขนาดกลาง 620,000 แล้วก็ ชั่วโมงแรงงาน ทางตรงนะครับชั่วโมง DL วัดที่แผนกตัดได้ ชั่วโมงรวมคือ 30,000 ชั่วโมงคือเป็นขนาดเล็ก 10,000 กับขนาดกลาง 20,000 นะครับแล้วก็ในแผนกประกอบ มีชั่วโมงเครื่องจักรเราวัดชั่วโมงเครื่องจักรที่แผนกประกอบได้ 6,000 กับ 4,000 นะครับ แล้วก็หน่วยผลิตสำหรับขนาดเล็กคือ 2,000 ขนาดกลางคือ 4,000 ชิ้นนะครับ คำสั่งของเขาก็คือว่าถ้าหากเราจัดสรร โสหุ้ยนะครับด้วยวิธีอัตราเดียวทั้งโรงงานโดยใช้ การจัดสรรตามชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ ให้เราหาอัตราการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตคิดล่วงหน้านะครับแล้วก็คำนวณต้นทุนผลิตต่อหน่วยของสินค้าแต่ละขนาด นะครับ อัตราการผลิตคิดล่วงหน้าถ้าเรามองกันเลยจริงๆก็คือ 10,000 ชั่วโมงนะครับ 10,000 ชั่วโมงเครื่องจักรหาร 3,100,000 บาทนะครับก็จะเป็น อัตราคิดล่วงหน้าหรืออัตราที่เราเรียกกันว่าอัตราคิดเข้างานก็คือ310 บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ310 บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักรเมื่อเราคิดอัตราเดียวก็หมายความว่าเราอาจจะใช้วิธีก็คือ เอาเจ้า310เนี่ย ไปคูณกับ 6,000 ชั่วโมงที่ขนาดเล็กนะครับก็จะได้ 1,860,000 นะครับ เอา310 บาทต่อชั่วโมงเนี่ยไปคูณที่ 4,000 ชั่วโมงกับขนาดกลางก็จะได้ 1,240,000 นี่ก็คือ การใช้อัตราคิดล่วงหน้าไป คำนวณหรือถ้าหากไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราเอา 3,100,000 ตั้งนะครับ ถัวเฉลี่ยชั่วโมงก็คือ 6,000 หารด้วย 10,000 นะครับในขนาดกลางก็คือ 3,100,000 ตั้งคูณด้วย 4,000 ชั่วโมงที่เกิดขึ้นหารด้วย 10,000 ชั่วโมงรวมก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้น พอเราจะมาหา ต้นทุนต่อหน่วยต้นทุนการผลิต นะเราต้องทราบก่อนว่า prime cost ก็คือ ต้นทุนขั้นต้นหรือ prime cost ก็คือ dm บวก dl นะครับตัวนี้คือ dm บวก dl นะครับ ถ้าเราพูดถึง conversion cost คืออะไร conversion cost ก็คือ dl บวก OH นะครับอันนี้กรณีนี้เขาให้ prime cost มาก็คือ 250,000 กับ 620,000 เราก็เอามารวมซะก็จะได้เป็นต้นทุนการผลิตต่อ สินค้านะครับขนาดเล็กก็คือต่อ 2,000 ชิ้นเอา 2,000 มาหารก็ได้เป็นต่อหน่วยนะครับ ขนาดกลางก็เอา prime cost เข้ามาบวก นะครับ ก็จะได้เป็น 1,860,000 หารด้วย 4,000 ชิ้น นะครับ ต้นทุนต่อหน่วยก็จะได้เท่ากับ ในขนาดเล็กก็คือเท่ากับ 1,055 บาท 1,055 บาทต่อชิ้น นะครับ ในขนาดกลางก็จะได้เป็น 465 บาทต่อชิ้น ซึ่งเราอาจจะเห็นแล้วว่าการใช้อัตราเดียวทำให้ ผลลัพธ์ของตัวต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปนะครับเพราะว่าพอออกมาแล้วเนี่ย เล็ก แพงกว่า กลางนะครับอันนี้เราก็ต้องลองดู ที่ตรงตัว prime cost ด้วยนะ prime cost แล้วตัว overhead ที่เราปั่นออกมาก็คือ เราจะเห็นแล้วว่า ไม่เหมาะสมเท่าที่ควรทีนี้ในคำถามข้อที่2ก็บอกว่าถ้าหากกิจการใช้วิธี จัดสรรอัตราแต่ละแผนกนะครับโดยให้แผนกตัด ก็คือ 2,100,000 บาทตรงนี้ นะครับ จัดสรรตามชั่วโมงแรงงานนะครับแล้วก็ในแผนกประกอบก็คือ1 ล้านบาทตรงนี้นะครับจัดสรรตามชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ ให้คำนวณหาอัตราการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตคิดล่วงหน้าของแต่ละแผนกแล้วก็คำนวณค่าใช้จ่าย การผลิตต่อหน่วยของสินค้าแต่ละขนาด คำนวณตัวค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือให้ดูว่าโสหุ้ยคือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ โสหุ้ยเป็นรายแผนก นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากในกรณีเช่นนี้ เราจะเปลี่ยนใหม่ละ เราไม่เอาอัตราเดี๋ยวหมายความว่า 2,100,000 ตรงนี้จะต้องถูกกระจาย เข้าไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 30,000 ชั่วโมงแรงงานนะครับและในขณะเดียวกันเจ้า1 ล้านบาทในแผนกประกอบเนี่ย ก็ต้องถูกจัดสรรไป กับ 10,000 ชั่วโมงเครื่องจักรนะ ดังนั้นตัวนี้ถ้าหากคิดอัตราถ้าเราจะคิดเป็นอัตราก็คือ 2,100,000 บาทนะครับ หารด้วยชั่วโมง แรงงานคือ 30,000 ชั่วโมง DL นะครับเป็น อัตราคิดเข้างานหรืออัตราล่วงหน้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้70 บาทนะครับ70 บาทต่อชั่วโมง DL นะครับส่วน1 ล้านบาทตรงนี้ก็จะถูก จัดสรรตาม 10,000 ชั่วโมงเครื่องจักร นะครับ ก็จะได้เท่ากับ100 บาท ต่อชั่วโมงเครื่องจักร นั่นเองนะครับ ก็ พอเราได้อัตราต่อชั่วโมงแล้วก็เอาอัตราตัวนี้เข้าไปคิดที่ตัว ผลิตภัณฑ์นะครับ พอเราคิด ได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือหมายความว่า ตัวนี้ก็ต้องคูณ 70นะครับ ตัวนี้ก็คูณ 100นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นตัวอัตราโสหุ้ยที่เราจะใช้ในการคำนวณ ต่อตัวสินค้าก็หมายความว่า ตอนนี้ สินค้าขนาดเล็กก็คือ70คูณ10,000ก็เท่ากับ 700,000 นะครับ 700,000 บวกกับ 600,000 นะครับเป็น 1,300,000 นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น โสหุ้ยรวมนะครับ ก็คือ 700,000 บวกกับ 600,000 ก็เป็น 1,300,000 นะครับ สำหรับขนาดกลางก็จะเป็น7 2 14เป็น 1,400,000 นะครับ เป็น 1,400,000 กับ 400,000 ก็เป็นเท่ากับ 1,800,000 1,300,000 บาทที่ 2,000 หน่วยกับ 1,800,000 บาทที่ 4,000 หน่วยก็จะได้เป็นอัตราโสหุ้ยต่อหน่วยที่650กับ450นะครับก็จะเห็นว่า ตัวสินค้าขนาดเล็กเนี่ยมีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่า ต้นทุนสินค้าขนาดกลางนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือสำหรับโจทย์ข้อที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีเวลาหน่อยนึงเราทำโจทย์ข้อที่3ต่อเลยดีกว่านะข้อ3ของ261นะครับ ข้อ3ของ261ก็ เทอม ขอข้อมูลทางบัญชีโรงงานผลิตสินค้าแห่งหนึ่งมีดังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการ คัดโจทย์กันสักนิดหนึ่ง เพื่อได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ เรามี DM เท่ากับ นะครับ DM เท่ากับ896 บาทต่อหน่วยนะครับ DL เท่ากับ304แล้วก็ ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร เท่ากับ224ค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่ เท่ากับ อันนี้คือ ต่อปีนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการขาย และบริหารผันแปร เท่ากับ176 บาทต่อหน่วยแล้วก็ ขายและบริหารคงที่ เท่ากับ327360ต่อปีนะครับ โอเค กำหนดให้ราคาขายนะครับ ราคาขายเท่ากับหน่วยละ 2,400 บาทแล้วก็ หน่วยขาย นะครับเท่ากับ970 หน่วย นะครับ ในข้อนี้ก็คือ ให้ทำงบกำไรขาดทุนแบบแสดงกำไรส่วนเกินนะครับ แบบแสดงกำไรส่วนเกินก็คือเรื่องของ CAP Income Statement อันนี้ก็คือจะปรากฏอยู่ใน หนังสือของเราอยู่แล้วก็ไปดู Format out นะครับ อันนี้ก็คือจะมีอธิบายอยู่ใน หนังสือประกอบวิชาต้นทุน 1 กับบัญชีบริหารที่เราทำเอาไว้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ ก็ติดต่อที่หน้าเพจ นะครับ อันที่ 2 ก็คือ หาจุดคุ้มทุนนะครับ แล้วก็ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของการทำ Design Profit นะครับ เรามาดูก่อนว่า ใน CVP Statement เนี่ยเราใช้อะไรบ้าง เราแยกก่อนว่าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือมีตัวไหนบ้างที่เป็นvariable cost นะ variable มี 1 2 3 4เนี่ย4ตัว ตัวที่เป็น fix มีอยู่ 2 ตัวครับ ใน CVP statement นี่ก็คืออะไรครับ ใช้ขายหัก variable cost ได้เป็น contribution margin นะครับ เซลใช้เซลล์เป็นตัวตั้ง นะครับเซลล์เท่าไหร่เอ่ย 970 unit นะครับ คิดที่ unit ละ 2,400 นะครับ 970 unit หน่วยนะครับ 2,400 จากนั้น variable cost ประกอบไปด้วย DM นะครับ DM 896โทษครับ ต้องใช้เป็น970 คูณ 896 DL ก็เป็น 970 คูณ 304 โสหุ้ยผันแปรก็เป็น 970 คูณ 224 แล้วก็มี ขายและบริหารผันแปรก็คือ 970 คูณ 176 นะครับ ซึ่งตรงนี้ เราก็เอา 896 ของ DM บวก 304 ของ DL บวก 224 ของโสหุ้ย แล้วก็บวก 176 ได้เป็น 1,600 นะครับ ก็เท่ากับว่า VC รวมของเราก็คือ 970 คูณ 1,600 นะครับ ผลต่างตรงนี้ 800 บาทต่อหน่วยก็คือเรื่องของ contribution margin นะครับ ก็คือ พอเราใส่ยอดรวมก็คือ ไล่รายการลงมาก็คืออันนี้ นะครับ 2,400 1,600 แล้วก็ 800 จากนั้นหักออกด้วยตัว Fixed Cost นะครับใน Fixed Cost ก็คือ ของตัว OHF กับ ขายบริหารคงที่นะครับ 302170 แล้วก็ 327 360 นะครับ อันนี้ก็คือ Fixed Cost เอาไปรวมเข้าไป นะครับ ทีนี้ จุดหนึ่งที่อยากให้มองคือ เรื่องของ contribution margin กับ fixed cost นะครับ ตอนนี้เราจะหา break even break even ได้จากอะไรเอ่ยนะครับ ตรงนี้เรา จบแล้วไม่ต้องมองแล้วนี้คือเป็นเรื่องพื้นๆนะครับ เดี๋ยวเราข้ามเลยดีกว่านะครับ เรามาตรงที่ว่าเรื่องของ fixed cost ที่เราต้องมองก็คือ fixed cost เราจะหมายถึงส่วนของตัวค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่กับ ค่าใช้จ่ายดำเนินงานที่ส่วนที่เป็นคงที่นะครับ ก็คือ 2 ยอดรวมกันนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 302170 นะครับ กับ 327 360 629530 นะครับ ตรงนี้คือ break even point จะเท่ากับ total fixed cost ในหน่วยบาทหารด้วย CM per unit นะครับ ต้นทุนคงที่รวมหารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วย เมื่อสักครู่เราหามาเราได้ว่า variable cost เราคือ 1,600 ขาย 2,400 ดังนั้น CM คือ 800 นะครับ ดังนั้น break even ของเราก็คือ ต้นทุนคงที่รวม 629530 หารด้วย CM คือ 800 นะครับ อันนี้ผลลัพธ์จะเป็น หน่วยนะครับ เป็นหน่วยนะครับ 629530 หาร 800 ได้ 786.9 นะครับ 786.9 หรือก็เท่ากับ 787 หน่วยนะครับ พอเราจะหา break even เป็นบาทเราก็ใช้ หน่วย โทษครับใช้ราคาต่อหน่วยเข้าไปคูณ นะครับก็จะได้เป็นจำนวนเงิน หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วในฐานะที่เราเป็น นักบัญชีเราก็ควรจะใช้กันก็คือในเรื่องของตัว CM ratio ครับ ซึ่ง CM ratio ตัวนี้เราก็จะ มีปรากฏอยู่ใน คู่มือของเรานะครับ จากนั้นมาอันที่ถัดมาก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัววัตถุดิบแรงงาน ค่าใช้จ่ายในการขายต่างๆนะครับ สำหรับ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันใน หนังสือได้นะครับ มีเดี๋ยวเราจะมา ปรับนิดนึงนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า นะครับ ตรงนี้ก็คือ โจทย์บอกว่า นะครับโจทย์บอกว่า ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในปีถัดมาโดยการ ลดราคาขายนะครับ หน่วยละ123 บาทเพื่อกระตุ้นการขายนะครับ ก็คาดว่า ยอดขายจะเพิ่มขึ้น190 หน่วยนะครับ ยอดขายจะเพิ่มขึ้น190 หน่วย เดิมทีเราขายกี่หน่วยครับ970 ตอนนี้เราจะ ใช้ตัวตั้งต้นตัวนี้แหละนะครับ จากหน่วยขายที่ break even ถูกแปลงเป็น970นะครับ บวก190เขาบอกว่าถ้าหาก เรา เพิ่มราคาขาย เมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่า CM นี่มาจากอะไรครับ CM มาจากขาย ลบ variable cost นะครับ เดิมทีราคาขายของเราคือ 2,400 ราคาขายใหม่คือ ลดลง123 บาท นะครับ นี่คือราคาขายใหม่ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนอกจากการ เปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือจากนั้นคือเรา ปรับปรุงคุณภาพสินค้าโดยทำให้ วัตถุดิบทางตรงเพิ่มขึ้น 18 บาทต่อหน่วยนะครับ18 บาทต่อหน่วยก็คือ เดิมทีเรามี variable cost ที่ 1,600 นะครับ จากที่เราทำเมื่อตอนแรกนะครับ ผลของการเปลี่ยนแปลงทำให้ direct material เพิ่มขึ้น18 บาทนะครับ จากนั้น ทำให้ค่าแรงทางตรงเพิ่มขึ้นอีกบาท70 สตางค์ นะครับ แล้วก็ จากการเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ทำให้ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเพิ่มขึ้นอีก 10,700 ของเดิมทีคือ Fixed Cost คือ 629,530 ทีนี้เรามีค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้น อีก 10,700 นะครับ มีอะไรอีกบ้างอันสุดท้ายคือลดเงินเดือนพนักงานลง ลดเงินเดือนพนักงานก็คือส่วนของ Fixed Cost ลดเงินเดือนพนักงานลง 25,000 แล้วก็เพิ่มค่าคอมพนักงานขายก็คือเพิ่ม variable cost นะครับ ลดเงินเดือน 25,000 แต่ไปเพิ่มคอมมิชชั่นพนักงานขายอีก ชิ้นละ3บาท50 สตางค์โอเค นี่ก็คือสิ่งที่เราทราบตอนนี้เขาอยากทราบว่า อะไรครับอันนี้ เขาถามว่า เราควรทำตามแผนงานนี้หรือไม่ นะครับ คือทำไปแล้วคือหรือถ้าเราพูดง่ายๆคือเราจะมีกำไรเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าตรงนี้ บวกกำไรเป็นเท่าไหร่คือเราต้องมองก่อนว่าในกราฟทั่วๆไปแล้วเนี่ย นะครับ Fixed cost นะครับนี่คือ Fixed cost total cost อันนี้ก็คือบวกด้วย variable cost ไปแล้วเนี่ย ปึ๊บเนี่ย ตรงจุด ที่เกิด break even คือ CM เท่ากับ FC แต่นี่พอทุกอย่างขยับไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นไปอยู่ที่แกนใหม่แกนหนึ่งเส้นหนึ่งซึ่งตรงนี้ คือเท่าไหร่ที่เราต้องการทราบ นะครับคือทุกอย่างจะขยับหมด แม้แต่ขายก็ขยับนะขายก็จะขยับไปด้วย นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือหลักการที่เรามองนั่นหมายความว่า ภายใต้เส้นใหม่ก็คือกำไรก็ต้องเปลี่ยน นะครับแล้วเราก็อยากรู้ว่ากำไรตัวนี้คุ้มไหม นะครับก็ จัดการแก้สมการออกมานะครับ ในกลุ่มนี้ เราได้ผล สรุปออกมาก็คือนะครับในกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเราจะได้เท่ากับ 615 230 นะครับ อันนี้เป็น 1,160 แล้วก็ กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มก็คือ 2,277 ลบกับ 1,623.2 ก็ทำการย้ายสมการออกมา จะได้คำตอบว่ากำไรเท่ากับ 143,178 นะฮะ 143,178 สำหรับในส่วนของข้อแรกเรา ได้ กำไรเท่ากับ 146,470 ก็แสดงว่า หลังจากปรับปรุงทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย กำไรลดลงนะครับ กำไรลดลงก็ ถามว่า สมควรทำไหมคือถ้าหากมองในแง่บัญชีจริงๆแล้วก็คือ ไม่ควรทำเพราะว่ากำไรลดลงแต่ถ้าหากบางครั้งเรามองกันในเรื่องของการตลาดนะครับ หรือในเรื่องของการผลิตเนี่ย บางครั้งก็ น่าที่จะลองเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ แผนของฝ่ายบริหารแต่ถ้าหากเรามองกันในแง่บัญชีจริงๆคือลักษณะเนี่ย บัญชีก็จะบอกว่า ไม่น่าทำนะครับทีนี้ สำหรับ ตัวคอร์สติวของเราก็มีแล้วครับติดต่อเข้ามาที่ เพจของเรา Damri Wetwitoo ติวบัญชีนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่ง พอดีเมื่อตอนต้นพูดเอาไว้แล้วทีนี้ ขัดข้องทางด้านอุปกรณ์นะครับก็คือ มีน้องคนหนึ่งคือ ที่บริษัททำสัญญาเช่า3ปีแล้วทีนี้เขาเอาไปบันทึกเป็นสินทรัพย์คิดค่าเสื่อม3ปีเนี่ย ทางออดิตเขาบอกว่าให้ แก้ไขเรื่องค่าเสื่อม เป็น5ปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในกรณีนี้ก็เลยบอกเขาไปว่า ด้วยตาม lease agreement เนี่ย คุณจะต้องเอาตัว lease ตัวเนี้ยมาคิดให้เป็น PV ซะก่อน คิดเป็น PV แล้วก็ตัดจ่าย นะครับ ตัดจ่าย3ปี นะครับอันนี้ตัดจ่าย3ปีเพราะว่า เราถือว่าเป็นสินทรัพย์ตามสัญญาเช่านะครับอันนี้ ไม่ใช่สินทรัพย์ถาวร นะครับ ปกติแล้วทางสรรพากรเขาให้คิดสินทรัพย์ถาวรเนี่ยที่5ปีนะครับ5ปีก็คือ 20% นะครับแต่ถ้าหากเรามองว่าอันนี้เป็น สินทรัพย์ตามสัญญาเช่า นะครับภายใต้ lease agreement ตรงนี้ก็น่าที่จะ 3 ปีเพียงแต่ว่าคุณต้องเอามา คำนวณกันในเรื่องของ present value ด้วยนะครับคิดเป็นราคาปัจจุบันแล้วก็ ทยอยตัด ให้ครบตามสัญญานะครับ นี่ก็คือโอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งถัดไปนะครับ แล้วก็ไปพบกันในคอร์สได้นะครับบัญชี2บัญชีบริหารบัญชีต้นทุนนะครับโอเค